สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับคุณครูพุทธานะครับ ในการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเขียนโปรแกรม แบบ unplugged นะครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนเราจะต้องมาเรียนรู้ก่อน อันนี้คือตัวละครนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ คุณครูจะให้ เดินทางนะครับ มาที่จุดเป้าหมายก็คือไปปล่อยจรวดนะครับ เราจะมาเรียนรู้คำสั่งตัวแรกก็คือ คำสั่งขึ้นข้างบนนะครับคำสั่งตัวที่2ลงข้างล่าง เด็กๆจำคำสั่งไว้นะครับว่า มีลูกศรขึ้นแล้วก็มีตัวหนังสือเขียนบอกนะครับ ตัวที่3เป็นคำสั่ง เลื่อนไปทางขวามือนะครับ เดินไปทางขวามือคำสั่งที่4เดินทางไปทางซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นบัตรคำสั่งนะครับที่เราจะใช้ในการเขียนโปรแกรม นะครับ สั่งให้ ตัวละครของเราก็คือหุ่นยนต์นะครับ เดินทางไปปล่อยจรวด จะสำเร็จไหมนะครับ คุณครูมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เกมที่2แล้วนะครับ คำสั่งวาดรูปลูกศรพร้อมข้อความแสดงทิศทางในบัตรคำสั่งที่เรียงลำดับการเดินทางของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ จากจุดเริ่มต้นตรงนี้ ไปยังเป้าหมายนี่ครับไปปล่อยจรวดตรงนี้ เราจะนำคำสั่ง บัตรคำสั่งตรงนี้นะครับ มาเรียงยังไง นะครับ มาเรียงยังไง ให้หุ่นยนต์เราเคลื่อนที่มาถึงเป้าหมายได้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เด็กๆสังเกตว่าเราจะเคลื่อนที่ไปทางขวามือ แล้วก็ขึ้นบน แล้วก็เคลื่อนที่ขวามือ ขวามือลงล่าง ขวามือลงล่างนะครับดูนะครับ คุณครูก็จะนำบัตรคำสั่งใบแรกมานะครับ ให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปทางขวา เสร็จแล้วหุ่นยนต์ครูเคลื่อนที่แล้ว พอครูนำบัตรคำสั่งอีกคุณครูมามองว่าจะให้ เคลื่อนที่ขึ้นข้างบนนะครับ นำบัตรคำสั่งขึ้นข้างบนนะครับ มาใส่ หุ่นยนต์เราก็จะเคลื่อนที่ขึ้นข้างบนแล้วนะครับ คำสั่งถัดมานะครับ ให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปทางขวามือ นะครับ ไปทางขวา หุ่นยนต์เราก็จะเคลื่อนที่นะครับคำสั่งถัดมาก็จะเคลื่อนที่มาอีกครั้งหนึ่งทางขวามือเห็นไหมครับบัตรคำสั่งมาแล้ว เสร็จแล้วหุ่นยนต์ก็จะเดินทางเห็นไหมครับ คำสั่งถัดมาอีกให้หุ่นยนต์ เคลื่อนที่ลงข้างล่าง เห็นไหมครับ ลงข้างล่าง มาแล้ว เราจะเหลืออีกกี่คำสั่งครับ อีก2คำสั่ง เราถึงจะเคลื่อนที่มาถึงตรงปล่อยจรวด เด็กๆดูนะครับ คำสั่งสุดท้ายมาแล้ว ภารกิจสำเร็จ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นการเขียนโปรแกรมแบบ unplug นะครับ ซึ่งคุณครูมีใบงานให้เด็กๆได้ทำนะครับ สำหรับในชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ